ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยมา วันนี้ผมก็ทำการเปิดฮีโร่ใหม่นะครับทุกคนนี่เลยมี 15 ตัวแล้ว ผมทำการซื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ ID นี้ยังไม่มีฮีโร่เลยเนาะว่าเป็น ID ที่ผมเปิดใหม่ครับทุกคน มาเราจะได้ตัวดีๆไปใช้งานกันหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็น ID ที่ 3 เนาะ ถ้าไม่รวมตัวที่โดนแฮกก็ ID ที่ 3 นะครับมา ที่จะได้ใช้งานจริงๆ ตอนนี้ผมได้อยู่30เหรียญต่อวันเนาะ ก็เพิ่มสัก ID นะครับ ผมอยากได้วันละ50เหรียญนะ อยากได้สักวันละ50เหรียญ Bitcoin ต่อวันนะครับ มาเคลมเลย แล้วก็ทำการกดยืนยันไปนะครับ เรามาสุ่มกันดีกว่า 15 ตัวเราจะได้ตัวอะไรบ้างครับ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้ super legend มาก็ได้ครับ ขอ super legend สักหนึ่งตัวก็อุ่นใจแล้วครับ มันก็ขอ legend นะ หรือว่าจะเป็น super common ทั้ง 15 ตัวอันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ แต่หลักๆ ถ้า 15 ตัวมันก็ประมาณ 7-8 เหรียญอยู่แล้วนะต่อวันนะครับ ถ้าเป็นเซต15 ตัวเนาะ อันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้ตัวดีๆไปใช้งานหรือเปล่า ขอสัก super rare สองตัวแบบนี้น่าจะโอเคนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ epic ว่า ID ที่เราได้ epic ไปด้วยนะครับทุกคน เรามี epic หนึ่งแล้วก็มี rare หนึ่งนะ ก็ได้วันละ10เหรียญนิดๆนะครับ โอเคมารอลุ้นว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่ พอมันเปิดเสร็จแล้วผมก็จะคำนวณรายได้ให้ดูเหมือนเดิมนะว่าเราได้วันละกี่เหรียญนะครับ อันนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่า อยากได้สักวันละ50เหรียญแล้วก็จะเปิดจนครบได้วันละ50เหรียญผมก็จะหยุดแล้วนะครับ โอเคมัน confirm แล้วเรียบร้อย ตัวแรกโอ้โห common ทุกคน ตัวสอง common สอง rare มาแล้วครับ rare มาหนึ่ง Common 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 รัวๆครับทุกคน โอ้ผมว่าชุดนี้เกลือแน่นอน เกลือมะเนี่ย เอามี rare มาสองเกลือหมดแน่นอน ตัวสุดท้ายมี rare สาม มี rare มาสามตัวครับทุกคน เราไม่ได้ super rare เลยนะ เราได้ rare มาสามตัวแต่ว่า rare มีถังเขียวนะ ถังเขียวหนึ่งตัวนี้มีผ่านระเบิดแล้วอีกตัวหนึ่งมีถังเขียวไหมเนี่ย ตัวนี้ก็มีถังเขียวครับมีตีกระจายด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปลองคำนวณให้ดูนะครับ ว่ามันได้ วันละกี่เหรียญนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปคำนวณแป๊บนึงนะครับ โอเคทุกคนผมก็ทำการ add ฮีโร่เข้าไปหมดเรียบร้อยแล้ว15ตัวนะครับ ผมก็ลองทำการคำนวณดูเนาะก็ได้วันละ 8.54 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ 8.54 ประมาณ 11 map นะครับ ต่อวัน ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่ว่าได้ประมาณวันละตีไว้วันละ8เหรียญก็แล้วกันนะครับ ID นี้วันละ8เหรียญนะ ก็ 4-5 วันประมาณ5วันนะถ้ามันไม่หลุดไม่อะไรก็ประมาณ5วันได้ถอนนะครับตัวนี้5วันนะได้ถอนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยอันนี้คำนวณดูแล้วมาเรามาดูครับตัวของผมก็จะมีเป็น ตัวที่ได้มาแล้วก็มีแร3ตัวนะครับตัวนี้ตัวโหดเลยตัวแรตัวโหดเลยมี6 3 4 2 2มีถังเขียวนะครับตีกระจายด้วย แล้วก็แรอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตีกล่องทองวิ่งผ่านระเบิดเนาะ แล้วก็อีกแรอีกตัวนึงก็มีถังเขียวครับวิ่งผ่านกล่องได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าตัวนี้ damage น้อยครับแต่วิ่งเร็ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับมาเราก็จะปล่อยลุยเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา set bot สักครู่นะครับ bot ก็ ตามที่ผมแจ้งไปในคลิปแรกๆนะว่าผมใช้ตัวของ bot ตัวของใครนะเดี๋ยวมันจะคอมเมนต์บอกไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับว่า bot ใช้กับใครนะครับโอเคครับทุกคนผมก็ทำการเพิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ run bot แล้วเรียบร้อยตอนนี้มันก็หลับกันหมดเนาะ ก็เท่ากับว่าผมจะได้วันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ38เหรียญนะครับตอนนี้ คือวันละ38เหรียญแล้วก็ น่าจะต้องรอลุ้นอีก ID นึงก็แล้วกัน ดูก่อนว่าเราจะได้อีก ID นึงสักวันที่เท่าไหร่เนาะผมก็จะเก็บ ผมใช้สูตรแบบเก็บครึ่งๆนะครับคนคือถอนมาใช่ไหม40แล้วก็เก็บไว้20แล้วก็เอา20นั้นไว้เปิด ID ใหม่นะครับผมใช้เทคนิคนี้นะก็ลองเอาไปใช้งานกันดูได้นะครับว่า เทคนิคไหนที่เป็นการบริหารเงินดีๆเนาะอันนี้ผมก็ใช้เทคนิคนี้ครับเคลมมาแล้วก็ ขายครึ่งนึงแล้วก็เก็บครึ่งนึงเนาะเอาไว้เปิดตัวใหม่นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคนึงผมคือถ้าผมเคลมเสร็จแล้ว เก็บแล้วผมก็จะทำการขายแลกเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนกับเป็นสกุลเงินดอลลาร์ไว้นะครับทุกคนคือจะไม่ให้ ราคาเหรียญมันเปลี่ยนแปลงนะผมใช้เทคนิคนะครับไม่ว่าเหรียญจะขึ้นจะลงผมก็จะขายนะ เพราะว่าผมมองว่าเก็บเป็นเงินที่มันตายตัวมันจะดีกว่าเผื่อ เหรียญมันลงหรือว่าเหรียญมันขึ้นอันนี้ผมก็ไม่เสียใจเพราะว่าอย่างน้อยเราก็คืนทุนแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นกำไรนะตายตัวนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเปิด ID ใหม่ให้ดูประมาณนี้เสียดายไม่ได้ epic มาถ้าได้ epic มานี่ดีนะ แต่ว่าไม่ได้ epic ไม่เป็นไรครับก็ ไปเรื่อยครับทุกคนโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณครับบาย